วันนี้เรามาพูดคุยอินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่จำกัดความเร็ว 8 เมกะบิตกันดีกว่านะครับ ซึ่งมันน่าสนใจกันเลยทีเดียวนะ เพราะว่าตัวนี้มันไม่อั้นไม่จำกัดนั่นเองนะครับ8 เมก 8 วันราคา 88 บาท โอ้โห เลข 8 ทั้งนั้นเลยนะครับ
คลิปนี้เป็นเพียงการแนะนำเท่านั้น และอาจจะสมัครได้แค่บางเบอร์บางซิม โปรเสริมต่างๆมีวันหมดอายุนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะจ๊ะ
โปรตัวนี้นะครับก็จะอยู่ใน True Money Wallet นะครับ แต่ว่ามันก็มีเลขรหัสเหมือนกันให้กดสมัครเหมือนกันนะครับเรามาดูรายละเอียดกันนิดนึงนะครับสำหรับแพ็กเกจตัวนี้มันจะเป็นแพ็กเกจใน True Money Wallet นะครับ Flash Sale นั่นเองนะ เป็นเน็ตไม่อั้นไม่ลด speed นะครับ ความเร็ว 8 เมกะบิตเนี่ยรับสิทธิ์ 4G 3G Edge GPRS นะครับ ความเร็วสูง 8 เมกะบิต ระยะเวลาเนี่ยจะสิ้นสุดอัตโนมัติ 23.59 นาฬิกาของวันที่ 8 นะครับ ก็คือจบวันเลยนะครับ ครบ 8 วันเมื่อไหร่นะครับ ก่อนที่จะเข้าวันที่ 9 เนี่ย มันก็จะตัดตอน 5 ทุ่ม 59 นาทีนั่นเองนะครับ แล้วก็ความเร็วสูงสุดนะครับ ขึ้นอยู่ที่พื้นที่และก็ประเภทซิมการ์ดนะครับ 4G เนี่ยสูงสุดถึง 100 เมกะบิตนะ3G ก็ 42 เมกครับ อันนี้คือรายละเอียดคร่าวๆเบื้องต้นของเขานะครับ 88 บาทเนี่ยยังไม่รวมภาษีนะครับ ถ้ารวมภาษีเนี่ยมันก็จะเป็นราคานี้ทุกคน ราคารวมภาษี 94 บาท 16 สตางค์นะครับ หรือตีเป็น 95 บาทนั่นเองนะครับ อันนี้คือราคาจริงๆของเขานะครับ รวมภาษี 7% แล้วนั่นเองนะครับ ก็คือ 6 บาท 16 สตางค์นะครับนี่และถ้าเกิดว่า ใน True Money Wallet เนี่ยเราไม่มีตังค์อยู่ในนั้นเลย จะเติมเงินก็ขี้เกียจนะ แต่ว่ามีเงินอยู่ในซิม คุณผู้ชมก็สามารถที่จะสมัครผ่านซิมการ์ดได้นะครับ ถ้ามีเงินอยู่ในซิมนั่นเอง ถ้าต้องการนะถ้าไม่ต้องการก็ไม่ต้องสมัครนะครับ แต่ถ้าต้องการอินเทอร์เน็ตไม่อั้นไม่อั้นสักตัวหนึ่งก็กดรหัสนี้เลยทุกคน กดดอกจัน900 ดอกจัน85 82 สี่เหลี่ยม แล้วโทรออกนะครับนี่ทั้งหมดทั้งมวลคุณผู้ชมก็จะจ่าย 95 บาทนะครับ ใช้งานได้ 8 วันนะครับ <laughs> ปกติมันจะใช้ได้ 7 วันนะ อันนี้ 8 วัน โปรตัวนี้จะสิ้นสุด การสมัครนะครับ คือสิ้นเดือนมีนาสิ้นเดือนมีนา แต่ไม่แน่ครับ อะไรที่มันออกทาง Flash Sale เนี่ย ขายทาง Flash Sale ทาง True Money Wallet เนี่ย มันก็อาจจะขยายเวลาไปนะครับ อาจจะอยู่ได้ เกินเดือนมีนาแน่นอนนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ แต่ก็ไม่เสมอไปครับ แพ็กเกจเสริมก็คือแพ็กเกจเสริมครับ อยู่ที่ทางค่ายเป็นผู้กำหนดนะ <laughs> ว่าเขาจะเอาอยู่ต่อหรือว่าอย่างไรนะ และช่วงนี้นะครับผมไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยพลาด SMS ของเครือข่าย True นะครับ บางเครื่องบางเบอร์บางซิมเนี่ยเขาจะสุ่ม SMS จัดโปรเด็ดๆมาให้เรานะครับ เฉพาะเบอร์เราเป็นสิทธิพิเศษที่จะสามารถสมัครแพ็กเกจนี้ได้นะครับ ตัวอย่างของผมเลยเขาเพิ่งส่งมาสดๆร้อนๆแล้วก็สามารถสมัครได้ด้วยนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้สมัครนะ ยังไม่ได้นี่เลย ได้มาปั๊บก็รีบมาเล่าสู่กันฟังเลยนะครับ เขาก็จะส่ง SMS หน้าตาแบบนี้ทุกคนเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้นะ นี่เลยนะครับ โปรที่โลกรอเฉพาะคุณเท่านั้น แพ็กเกจเน็ตไม่อั้นไม่ลดสปีด 15 เมกใช้ได้ 30 วันต่ออายุอัตโนมัติเพียง 179 บาท นี่ยังไม่รวมภาษีเห็นไหมครับ แล้วผมก็ลองกดดูแล้วนะครับ เนี่ยผมกดดูเลยดอกจัน 900 ดอกจัน 9748 สี่เหลี่ยมนะครับนี่ผมกดเลยนะครับ นี่รอ SMS นะครับปึ๊บผมจะรอ SMS มาแล้วนะครับนี่เขาก็จะบอกว่า สมัครแพ็กเกจไม่ได้เนื่องจากยอดเงินของคุณไม่เพียงพอนะครับ นี่เห็นไหมครับแต่ผมไปลองกดเครื่องอื่นๆดูแล้วที่มีหลายๆเครื่องของผมเนี่ยรวมถึงเครื่องของแฟนด้วยไม่สามารถสมัครได้นะก็เฉพาะผู้ที่ ได้รับ SMS เครื่องที่ได้รับ SMS ซิมของคุณผู้ชม ได้รับ SMS แบบนี้หรือเปล่าก็หมั่นคอยดู SMS ไว้ด้วยนะครับไม่ใช่ว่า SMS อะไรเด้งมาเด้งมาปัดทิ้งปัดทิ้งปัดทิ้งเสียดายนะครับ179 บาทเองอะนะโปรปัจจุบันนี้มันคือ300เลยนะครับและไม่อั้นไม่จำกัดนะปัจจุบันนี้ก็450กันเลยนะครับ482กันเลยอันนี้178 79 บาทเนี่ยถือว่าโคตรประหยัดแล้วก็คุ้มมากแถมไม่อั้นไม่ลดสปีดด้วยนะครับฉะนั้นอย่ามองข้าม SMS นะจ๊ะแต่ก่อนสมัครอ่ะทุกคนก็กดเลขรหัสดูก่อนนะถ้ามันขึ้นว่าสมัครแพ็กเกจไม่ได้นั่นแหละก็แสดงว่าแพ็กเกจตัวนั้นสมัครได้เพราะว่าบางทีเนี่ย SMS มันก็มีเบอร์กันบ้างนะครับมันส่งเลขรหัสมาพอกดไปปั๊บอ้าวสมัครไม่ได้ก็มีนะครับ <laughs> ก็มีนะแต่ถ้าเกิดว่ามันขึ้นสมัครแพ็กเกจไม่ได้เนี่ยโอกาสจะสมัครได้ก็มีสูงฉะนั้นลองดูก็ได้นะครับไม่เสียหายถ้าได้มาก็ยินดีด้วยนะครับอันนี้ผมยังไม่ทดลองนะแค่มาเล่าสู่กันฟังกันก่อนนะครับว่า SMS ของเครือข่าย True เนี่ยอย่ามองข้าม มันสังเกตเอาไว้นะครับเผื่อมีโปรแพ็กเกจเด็ดๆเฉพาะเราเฉพาะคุณนะครับและอีกแบบหนึ่งก็คือให้ทุกคนสังเกตที่ True Money Wallet นะครับมันก็จะมีแพ็กเกจ เฉพาะคุณเหมือนกันนะครับซ่อนอยู่นั่นเองนะ ซ่อนอยู่อะไรพวกนี้เป็นแพ็กเกจที่ น่าสนใจไม่แพ้ที่ได้รับ SMS เช่นกันนะครับอันนี้คือตัวอย่างใน True Money Wallet ของผมนะครับเห็นไหมครับโปรลับเฉพาะคุณเนี่ย15 ปริมาณ 50 กิกฟับ 1 เมกนะครับบวก Wi-Fi ไม่อั้นนาน 30 วันนะราคา 259 บาทซึ่งถ้ามองดูดีๆมันก็ไม่แพงนะครับเพราะว่ามันฟับ 1 เมกะบิตครับ เพราะว่าโปรที่ผมแนะนำกันไปเสมอๆเนี่ยมันจะฟับแค่ 384 ครับ ส่วนใหญ่มันจะฟับ 384 แต่ตัวเนี้ยฟับ 1 เมกเลย ซึ่งไอ้1เมกเนี่ยมันสามารถที่จะดู YouTube ได้ฟังเพลงอะไรเล่นแอปพลิเคชันแชทต่างๆ นานาได้ความเร็ว 1 เมกยังทำอะไรได้อยู่นะครับ ยังทำอะไรถึงมันจะไม่ได้ไวมีโหลดกันบ้าง มีหมุนกันหน่อย แต่มันก็ดูได้ทำอะไรได้หลายอย่างครับ 1 เมกะบิตเนี่ยแต่ถ้าเป็น 384K เนี่ยมันอาจจะกระตุกกระตุกนะครับ <laughs> ดูดูอยู่แล้วมันแบบดูดูอยู่แล้วแบบค้างอะไรอย่างเงี้ย 384K มันอาจจะไม่ไหวแต่ไอ้1เมกเนี่ยโอเคเลยนะครับ อันเนี้ยมันจะเป็นโปรลับเฉพาะคุณใน True Money Wallet เราจะสมัครก็ได้หรือไม่เอาก็ได้ก็แล้วแต่เรานะครับ เพราะว่าเขาก็จะสุ่มๆมาส่งๆมาเรื่อยๆนั่นเองนะครับ บางทีมันก็จะเป็นอินเทอร์เน็ตไม่อั้นอันนี้จำกัด10 50 กิก แต่บางทีมันก็จะเป็นแบบไม่อั้นมานั่นเองนะครับ และ ผมย้ำเสมอเลยนะครับ ทุกแพ็กเกจที่เราสมัครใช้งานกันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย 90%เลยเนี่ยมันจะมี Wi-Fi แถมมานะครับ ทุกคน Wi-Fi 2 แถมมา เราก็ต้อง ใช้งาน ผมอยากให้ใช้นะครับ อยากให้ใช้ถ้าเป็นไปได้มีโอกาส เจอเซเว่นไปเซเว่นไปตามห้าง มีโอกาสเชื่อม Wi-Fi ลองดูครับ ใครไม่เป็นก็ไปดูคลิป หน้าปกแบบนี้ครับ ย้อนไปดูนะ ย้อนไปดูสไลด์สไลด์สไลด์หาหน้าปกแบบนี้ให้เจอครับ เป็นการรีวิวเชื่อมต่อรหัสยังไง ขอยังไง ขอรหัสผ่านยังไงนะครับ เชื่อมต่อยังไงความเร็วเท่าไหร่ประมาณไหนนะครับ เพราะถ้าเราเชื่อม Wi-Fi ได้เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะง่ายมากๆเลยครับ และผมจะให้ดูตัวอย่าง อันนี้คือผม ดาวน์โหลดหนังมาเรื่องหนึ่งครับ แต่จริงๆก็ไม่อยากให้ดาวน์โหลดกันหรอกนะ มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีครับ <laughs> มันเป็นสิ่งที่ไม่ดีครับ ไม่สนับสนุนให้โหลดของไม่มีลิขสิทธิ์นั่นเองนะครับ ใครชอบแบบมีลิขสิทธิ์ไปดูที่ Netflix ไปดูที่Disney Star อะไรพวกนี้นะ จ่ายเงินแอปพลิเคชันเขาแล้วก็ดูแบบถูกลิขสิทธิ์ 100%นะครับ จะดีมากๆเลย แต่อันนี้ผมใช้แบบวิธีนี้มาก็เพื่อมาเล่าสู่กันฟังครับว่ามันใช้ Wi-Fi เนี่ย ดาวน์โหลดหนังสักเรื่องหนึ่งที่มันยาวๆเนี่ยถ้าเราใช้ Wi-Fi เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ นี่เลย แต่ว่าผมแคปแค่ภาพนิ่งมานะ ไม่ได้แคปเป็นวิดีโอนะครับ ผมจะให้ดู speed ที่เขา อัพ ที่เขาดาวน์โหลดครับ ดาวน์โหลดไฟล์หนังมาเนี่ยนี่ครับความเร็ว 25 เมกกันเลยทีเดียวนะครับ 25 เมกนะนี่คือการดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดไม่ถึง 5 นาทีครับ หนัง 1 เรื่อง HD 1080p เสร็จภายใน 5 นาทีครับ อันนี้คือความเร็วความแรงของ Wi-Fi นั่นเอง อันนี้ก็คือข้อดีของการใช้งาน Wi-Fi นั่นเองนะครับ มันไม่อั้นและความเร็วสูง ความเร็วสูงอยู่แล้วนะครับ แล้ว เราสามารถที่จะไปโหลดซีรีส์ โหลดหนัง โหลดอะไร หรือว่าอัปเดตแอปพลิเคชันต่างๆนานาที่ผมเคยกล่าวไปบ่อยๆเบื่อแล้วเนี่ยครับ นั่นแหละ อัพอัพอัพโหลดโหลดโหลดอัพอัพโหลดโหลดอะไรก็แล้วแต่คุณเลยนะครับ คุณผู้ชมเลยคุณแล้วแต่เลยนะครับ แล้วก็เก็บ เอามาดูออฟไลน์ที่บ้านเอามาแชร์เข้าสมาร์ททีวีก็ได้ ผมทำบ่อยมากเลย ผมดาวน์โหลดเสร็จใช่ไหมผมก็เอามาใส่แฟลชไดรฟ์ เนี่ย ต่อตูดแฟลชไดรฟ์โอนถ่ายจากหนัง เข้าแฟลชไดรฟ์แล้วผมก็ไปเสียบ ทีวี สมาร์ททีวีครับเสียบปั๊บอ่ะแล้วมันก็นอนดูที่บ้านสบายใจ และนี่ก็คือตัวอย่างในการใช้ Wi-Fi นะครับ ถ้าเราใช้ Wi-Fi ได้ก็ใช้คุณผู้ชมจะไปทำอะไรก็นั่งหน้าเซเว่นตรงนั้นแหละครับ สักพักหนึ่งใช้เวลา 10 นาที 15 นาทีนะครับจากดูอะไรก็สุดแล้วแต่เลยนะครับ ก็ใช้วิธีดาวน์โหลดกลับมาในชอบดู YouTube ใช่ไหม YouTube มันก็มีปุ่มดาวน์โหลดครับ ก็กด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 ดาวน์โหลดเก็บออกมาดูออฟไลน์ที่บ้านก็ได้นั่งฟังธรรมะก็ได้แล้ว มันจะมีระยะเวลา 2-3 วันให้เราดูนั่นแหละ เดี๋ยวมันจะตัดไปเองแล้วเราก็ไปเซฟใหม่ ไปที่เซเว่นแล้วก็ไป โหลดเอานะครับ หรือว่าซีรีส์ก็ได้ซีรีส์เดี๋ยวนี้มันก็มีปุ่มดาวน์โหลดเอามาดูออฟไลน์ครับ อันนี้แหละคือการยกตัวอย่างนะว่า Wi-Fi มันสามารถทำแบบนี้ได้นะครับ แต่ถ้าใครจะดูหนังจริงๆ ผมก็แนะนำช่องทางที่ถูกลิขสิทธิ์นะครับ ถูกลิขสิทธิ์มันจะดีกว่า มีหนังให้เลือกดีกว่า แล้วก็เป็นการอุดหนุนคนที่สร้างภาพยนตร์ อุดหนุนคนที่ ใช้หัวคิดแนวคิดนะครับ ที่มันถูกลิขสิทธิ์นั่นแหละ ดีที่สุดครับ แต่อันนี้คือผมแค่ยกตัวอย่างนะ <laughs> ไม่จำเป็นก็อย่ามาทำตามนะครับ มันไม่ค่อยดีนะครับเอาถูกลิขสิทธิ์ดีที่สุดนะครับ อันนี้เป็นการแบบ สาธิตให้ดูว่าหนังเรื่องหนึ่งผมใช้เวลาประมาณกี่นาทีนั่นเองนะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นการพูดคุยเล่าสู่กันฟังเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะเผื่อมีอะไรใหม่ๆ ผมก็จะรีบมาบอกคุณผู้ชมเป็นที่แรกเลยนะครับ วันนี้จ้ะบ๊ายบาย กิ้วกิ้ว